กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการพุทธสยาม Channel รายการพระเครื่องนะครับที่นำพาพี่ๆทุกท่านนะครับร่วมกันศึกษาค้นหาพระแท้ไม่รู้ที่พระดีไม่รู้วัดนะครับกับผมผู้ดำเนินรายการหมีพุทธสยามนะครับในคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับทางรายการพุทธสยาม Channel นะครับได้หยิบยกเครื่องรางของขลังนะครับของคนในสมัยอดีตรวมถึงเครื่องรางของพระเกจิชั้นนำนะครับมาทำการให้พี่ๆทุกท่านได้ร่วมกันศึกษานะครับมีพี่ๆหลายท่านนะครับที่ศึกษาพระเครื่องเฉพาะทางเช่นนะครับ พี่ๆหลายท่านชื่นชอบเหรียญก็อยากจะศึกษาเฉพาะพระเหรียญนะครับพี่ๆบางท่านชอบพระเนื้อผงก็อยากจะศึกษาเฉพาะพระเนื้อผงนะครับแต่การที่เรานะครับมาร่วมกันศึกษานะครับพระเครื่องนะครับให้มีความหลากหลายทุกมิตินะครับจะทำให้เราเกิดองค์ความรู้นะครับและเกิดทัศนคติใหม่ๆนะครับ กับเรื่องราวพระเครื่องที่อยู่ในแง่มุมที่เราอาจยังไม่เคยได้รู้มาก่อนนะครับต้องกล่าวไปถึงย้อนไปในอดีตนะครับก่อนที่ประเทศไทยเรานะครับจะมีค่านิยมนะครับในการ บูชาพระเครื่องนะครับมาอาราธนาติดตัวคนในยุคเก่ายุคโบราณนะครับส่วนใหญ่นะครับจะพกพาเป็นเครื่องรางของขลังนะครับ เพราะสะดวกในการพกพานะครับหรือในการเก็บรักษาไว้ในที่อยู่อาศัยนั่นเองนะครับ จนเป็นค่านิยมมาอย่างยาวนานช้านานนะครับว่า เครื่องรางของขลังนั้นมีพุทธคุณมีคุณวิเศษนะครับปกป้องแคล้วคลาดนะครับป้องกันภัยต่างๆนะครับ กับผู้ที่ครอบครองในเครื่องรางของขลังนั้นๆนะครับ ในยุคต่อมาก็มีพระเกจิคณาจารย์ อย่างมากมายในเมืองไทยเราก็ได้มีพิธีทำการปลุกเสกนะครับ วัตถุมงคลชนิดที่เรียกว่าเครื่องรางของขลังให้กับลูกศิษย์ลูกหาได้พกนำพาติดตัวนะครับอย่างเช่นคนในอดีตเป็นต้นมานะครับทำให้ค่านิยมของวัตถุมงคลประเภทเครื่องรางนะครับก็มีไม่น้อยไปกว่าพระเครื่องประเภทอื่นๆเลยทีเดียวนะครับ ส่วนจะมีเครื่องรางของขลังของสำนักใดนะครับหรือเครื่องรางประเภทใดเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้ภายในคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับเชิญครับ อย่าลืมให้กำลังใจกับทางรายการด้วยการกดติดตามและกดถูกใจให้กับทางรายการด้วยครับ พระโคพิมพ์เล็กหลวงพ่อสัง วัดนากันตม จังหวัดศรีสะเกษ พระโคหรือพระโคโพธิสัตว์เป็นสุดยอดเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อสัง วัดนากันตม เรื่องพุทธคุณเด่นเรื่องประสบการณ์โชคลาภเงินทองเมตตาค้าขายเป็นเลิศ จนเป็นที่นิยมและแสวงหาของผู้ที่เคารพและศรัทธาหลวงพ่อสังเป็นอย่างยิ่ง ลูกอมผงพุทธคุณหลวงพ่อปานวัดบางนมโค จังหวัดอยุธยา หลวงพ่อปานท่านได้จัดสร้างลูกอมชนิดนี้โดยใช้มวลสารเดียวกับผงด้านในที่อุดพระเนื้อดิน ด้านบนขององค์พระ และพระพิมพ์ทรงสัตว์ต่างๆ โดยผงชนิดนี้เรียกว่าผงยันเกาะเพชร ที่เขียนลงบนกระดานชนวนและลบลงด้วยตัวท่านเองทั้งหมด ลูกอมหลวงพ่อร้าย วัดเขายี่สาร จังหวัดสมุทรสงคราม หลวงพ่อร้าย วัดเขายี่สาร จังหวัดสมุทรสงคราม ท่านมรณภาพเมื่อปี 2451 เป็นหนึ่งในพระเกจิโบราณลุ่มน้ำแม่กลอง ลูกอมของท่านมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือ มีการสร้างห่วงไว้ด้านบนสำหรับแขวนบูชา พุทธคุณเด่นเรื่องเมตตาคงกระพันเป็นเลิศ สิงหัสดินคางเขา ศิลปะล้านนา สิงหัสดินคางเขา หรือที่ชาวล้านนามักเรียกกันติดปากว่า เป้งล้านนา มีด้วยกันทั้งหมดหลายพิมพ์ เช่น เป้งช้าง เป้งไก่ เป็นต้น เป้งสิงหัสดินนำมาใช้เป็นเครื่องรางในเรื่องการคุ้มครองป้องกันภัย จัดสร้างโดยโลหะต่างๆที่นำมาผสมกัน ลูกลาน อาจารย์ปานวัดเขาอ้อ จังหวัดพัทลุง ลูกลานเป็นหนึ่งในไม้มงคลที่เป็นเอกลักษณ์เครื่องรางลูกไม้สายเขาอ้อ สร้างสืบต่อกันมาตั้งแต่อดีตสืบจนมาถึงปัจจุบัน มีเฉพาะในสายเขาอ้อเท่านั้น ลูกสวาทอาจารย์เอียดวัดดอนศาลา จังหวัดพัทลุง จากตำราการสร้างลูกไม้มงคล3ประการของสำนักเขาอ้อ ได้แบ่งไม้มงคลออกไว้เป็น3อย่างคือ 1. ลูกสวาท 2. ลูกลาน 3. ลูกประคำดีควาย โดยพระเกจิสายเขาอ้อแต่ละยุคจะทำการจัดสร้างและปลุกเสกสำหรับการแจกลูกศิษย์ลูกหามาโดยตลอด ลูกประคำดีควาย สำนักเขาอ้อ ลูกไม้มงคลสำนักเขาอ้อได้มีการจัดสร้างมาตั้งแต่สมัยปรมาจารย์ทองเท่า เรื่อยมาจนถึงอาจารย์ปานวัดเขาอ้อ อาจารย์เอียด และอาจารย์หมุนเป็นต้น ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังที่มีความโดดเด่นของสำนักเขาอ้อเป็นอย่างยิ่ง คดชนิดต่างๆ เขี้ยวเขาสัตว์ และไม้ คดต่างๆที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ เช่นเขี้ยว ต้องรอการหลุดเองจากในป่าเท่านั้น เป็นของทนสิทธิ์อีกหนึ่งชิ้นที่ผู้คนในสมัยอดีตนิยมพกติดตัว เพื่อเพิ่มความขลังให้กับเจ้าของเดิมที่บูชา ช่วยเสริมอำนาจวาสนาบารมี ถือเป็นเครื่องรางยุคเก่าที่ใช้ป้องกันภัย สืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน คดนั้นมีมากมายหลายชนิด อาทิเช่นเขี้ยวสัตว์ และรากพืชผลไม้ต่างๆ รวมถึงหิน ที่ผ่านกาลเวลาจนกลายเป็นฟอสซิลหรือก้อนหิน ปัจจุบันกลายเป็นของทนสิทธิ์ที่หายากอีกหนึ่งชิ้นในเวลาปัจจุบัน ตะกรุดจำปาสี่ต้น ครูบาวัง วัดบ้านเด่น จังหวัดตาก ตะกรุดจำปาสี่ต้น เป็นตะกรุดที่ครูบาวังท่านได้สร้างแจกเป็นพิเศษให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่ประกอบอาชีพการค้า การขาย ตะกรุดจำปาสี่ต้น เป็นตะกรุดที่มีพุทธคุณทางด้านเสน่ห์ เมตตามหานิยม ทำมาค้าขายเป็นเลิศ ทำให้มีโชคลาภและทำให้เจริญในหน้าที่การงานอยู่เสมอ แปลงขนหางช้าง หางช้างถือว่าเป็นอีกหนึ่งของทนสิทธิ์ที่ผู้คนนิยมมาดัดแปลงเป็นเครื่องรางของขลัง เนื่องด้วยช้างเป็นสัตว์มงคลคู่บ้านคู่เมืองมาโดยตลอด และในตำนานทางศาสนาพุทธและพราหมณ์ต่างมีความเกี่ยวพันกับช้างมาโดยตลอด เป็นเครื่องรางที่มีความเชื่อว่าปัดเป่ารังควานภูตผีปีศาจและสัตว์ร้ายต่างๆ อินล้านนาโบราณเนื้อไม้แกะ ชาวล้านนาเชื่อว่าการได้มีอินไว้บูชาทำให้มีคนเมตตารักใคร่ ถ้าบูชาไว้ในเคหสถาน จะทำให้ผู้คนในบ้านรักกัน ถ้านำมาบูชาติดตัว เชื่อว่าจะมีเสน่ห์เมตตามหานิยม อุดมด้วยโชคลาภ ประวัติความเป็นมาของอินนั้นไม่มีความแน่ชัดว่าชนชาติใดคิดสร้างไว้เป็นชาติแรก มีเพียงตำนานมากมายหลากหลายแตกต่างกันไปตามภูมิภาค และมีความเชื่อว่าอินนั้นได้รับอิทธิพลมาจากประเทศทิเบต